มาป่ะ
ไว้นู่นนู่น ได้อภัยป่ะเฮ้ยไว้ข้างหน้าดิไว้ข้างหน้าน้องไว้ข้างหน้าหน้าชุด มินบุรี สองครั้งแล้วตัดสินไปสองคดีแล้วเหรอ
ครับผม
ตัดสินรวมแล้วกี่ปีอะ ปืนอ่ะเอาไหม ฮะ ฮัลโหลอาวุธปืนอ่ะ เอามาดิ
สองท่านนี้มีประวัติเลยไม่ให้
โดนเคยโดนจับของเดนิสว่าไปดินะ แล้วไปขายทำไมขายเม็ดเท่าไหร่ ไปส่งย่านไหน แล้วใครส่งอ่ะ ไปส่งย่านไหน มินบุรีหรือย่านไหน ฮะ ไทยล่า
ไปส่งมาเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้อมาเหรอ ฮะ ไม่ได้นี่ยาขนาดนี้มาจากไหนวะเนี่ย ทำเองว่ะ เจ้านายอยู่ไหนครับ ฮะ โทรมาสั่งอ่ะมึงต้องรู้ราคาดิ ส่งเท่าไหร่ แล้วรับมาจากไหนมีส่งมาจากรับมาจากไหน โอ้โห สักที่อาจารย์อะไรเนี่ยสักที่ไหนในคุกเหรอ โอ้โห
หลวงพ่อหนอมครับเป็น
ชื่ออะไรวะเนี่ยกูยังกลัวมึงเลยเนี่ย ชื่ออะไร ฮะ
จุกครับ
จุก อายุเท่าไหร่ละ
34ครับ
โอ้โหหันหลังโอ้โห เฮ้ยจุก
ติดได้
30,000 39,400
คือเดนิส
ยกมือดิยกต้องหันไปนู่นเลยหันผม
เดนิสคอนเซน ชาวอะไร ชาวไทยแล้วไทยที่ฝรั่ง พ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไร ลูก อายุ34 ปีที่ไหน
4 ปีเท่าไหร่นะ4 ปี 6ติดน้อยมากเลย
เราก็เสร็จ เราก็บันทึกไว้
ที่ไหน
บันทึกแล้วก็เข้า แล้วก็ตัดออก
แล้วก็เพิ่งจะเจ๊งไป
แล้วโดนจับกี่คนละ
เราจะรู้แหละ
ครั้งแรกแล้วผู้หญิงเนี่ยโดนจับกี่คนแล้ว
เดี๋ยวจะไปรับที่ไป
โดนจับได้5,000 เมตรแล้วก็คือในตรวจตั้งด่านครับ
มีฝีมือฝ่ายกอง ข้อสี่ แล้วที่พักเรามีกี่คน
สองคนนี้ยืน ชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่
ก็มีอยู่2รายการ3รายการของหวัหมาก2รายการแล้วก็ของชุด ปราบปรามยาเสพติดของบก.เสพติดนี้หมดสิ้นไปหรือน้อยที่สุดการนะครับก็ขอให้ ประชาสัมพันธ์ในส่วนของการ เร่งรัดใจรู้เรื่องจับแล้ว
ปล่อยไว้ก่อน
ทางแฟนไม่รู้เรื่อง
แฟนไม่รู้เรื่องใครเป็นคนถือไปใส่ตู้เย็นอ่ะ
ผมเองครับ
โอเคนะ
ในกระเป๋าอะดูกระเป๋าอะกระเป๋าแม่มาด้วย